สวัสดีกันด้วยครับอยู่ในการคุณโซฟิล วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม แป๊บนึงครับ เราก็จะมาเล่นเกม Talesrunner Talesrunner Thailand ของพีพากันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคราวที่แล้วผมเล่นโหมด Question ไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครหนึ่งครับ ชื่อ ชิโฮะสาวดุนครับความจริงชื่อชิโฮะเฉยๆแต่ มันเป็นผู้ชายที่น่ารักเอาง่ายคือเหมือนเค น่าจะเคมั้ง ตัวละครนี้ผมอันนี้เป็นรหัสที่สองผมนะครับ เอาละผมก็จะมารีวิวชิโฮกันเล่นเอาเป็น ได้ไหมเอาไม่ถึงเวลากิจกรรมอีกเวรเฮ้ย เดี๋ยวผมจะดู quest ไปด้วย วันนี้ อ๋อดูดวง ทุย จะมารีวิวชิโฮมาดูดวงอะไร อืมจัดอันดับอะไรกันเนี่ยโอ้ย ฮาบู ฮาบูรุ น่าจะผมเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวสร้างห้องก่อน เอาไม่เจอ สร้างเองก็ได้วะ นี่เอาฮาบูรุหนึ่งก่อน ผมก็จะมา เอ่อทำอะไรล้อกันหัวเราะ โคตรน่ารักถ้าได้ยินเสียงแทรกก็ขอโทษด้วย ผมไม่ได้อยู่คนเดียว
모두 만나서 반가워.
ตัวละครผมแอดมาได้นะเพื่อนมีสามคนเอง เออตอนนี้ผมมีตัวละครเดี๋ยวตัวต่อไปผมจะเป็นซุนหงอคง แล้วซุนหงอคงเราก็ตามด้วย นี่ ฮีเดนลาฟหรือลาฟสองในน้ำที่เขาเรียกกัน นี่อะเทไปละเดี๋ยวแป๊บ ไอ้ด้านหลังปีกมันไม่สวยเอาเป็นกระต่ายมาหันษาดีกว่า นี่น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวสีขนองนาเลย <sighs> ถามว่าผมซื้อชิโฮได้ไงบอกได้คำเดียว ย้ายรหัสออกครับ อันนี้เป็นรหัส ผมเพิ่งนึกออกตอนแล้วผมย้ายย้ายไอดีทันพอดีผมก็เลยได้สาม สามหมื่นแคสเราเอามาซื้อตัวละคร เอาละมา ผมก็จะมารีวิวชิโฮกันส่วนชุดที่ผมใส่ก็เป็นชุดของกิจกรรม ถ้าเห็นแรกๆก็ขอโทษด้วยคอมผมไม่ได้เทพขนาดนั้น เออเฮ้ยลืมปิดของชิบหายแล้ว เดี๋ยวอีไอไอตัวนั้นมันจะส่ง นั่นไง โดนแซง อืมผมก็จะ ก็การควบคุมก็จะดีอะไรประมาณมันแบบ status ดีกว่าตัวอื่นนิดนึง โอ้ย กดแซดไม่ทัน โอ้ไอไอยศนี้โหดเลย แสดงว่าซ่อนน่าจะซ่อนของ เออ ไม่น่าจะทัน ช่างเถอะผมก็จะมาแบบการกระโดดก็ปกติอะไรทำนองนี้ครับ อืม ไม่น่าจะทัน หรือเปล่าวะ ไม่ทันจริงด้วย โอ้ยเปิดมาก็แพ้เลย โอ้ไวจริงไวจริงยอมยอม
นี่เป็นเพราะเบลล่าเก่งใช่ไหม
อ๋อเบลล่า ก็ว่าอยู่นึกว่านึกว่าอะไร นึกว่ามิงมิงโอ้ก็ว่าแล้ว ไม่ได้สักอันเลย ช่างเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวภารกิจยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อสามรอบ ผมก็จะมา emotion เลย
너무 재밌어. 얘가 뭐야, 정말. <laughs> 모두 만나서 반가워.
มา คราวนี้ดูว่าจะโชว์เทพหรือโชว์กากอีกรอบหนึ่งครับ ผมเล่นพอภารกิจเลย ใส่ของก็ไม่ได้ช่วยอะไรโอ้โอ้ยล้มคู่เลย อย่างผมเป็นสายเกี่ยวตานี่ผมเกรดเอาดีกว่า เพราะว่าผมใส่ของเกรดมา บอยเป็นขึ้นจักรพรรดิ มารอบสอง เดินไปสกอร์ครับ เอออีกนิดเดียวก็จะเกลียดได้แล้วไง มา อีกมาเราจะเกลียดกัน บอกเลยว่าการเกลียดโคตรน่ารักเลย ถึงจีโฮจะเป็นผู้ชายแต่ผมก็ให้คะแนนไปเต็มสิบ เป็นจิ้งจอกเก้าหางนารูโตะเลยไหม เกรดผมใส่เป็นเกรดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ อันนั้นอีกก็ประมาณน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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  เกรดหมด เข้าเยี่ยมอย่างน้อยก็ได้มาได้มาโชว์เกรด เย่โอ้โหท่าแม่งโคตรน่ารักแต่เสือกเป็นผู้ชาย สายก้นไปเอาสายก้นมาอยากกระถีบจังเลย ถ้าไม่ติดเป็นผู้ชายนี่ผมนี่โอ้โหให้คะแนนเต็มสิบเลย โอ้หนึ่งดาวกับสี่ดาว อีกรอบหนึ่งครับ โอ้คราวนี้มีนี่ ไอ้แต่กางเกงแปลกๆน่าจะเป็นผู้เล่นเก่าชัดเลยผู้เล่นเก่า โอ้โหมีเปลี่ยนชุดด้วย ผมก็ซ่อนชุดนะเป็นชุดแบบนี้แหละ เพราะว่าสถานะมันดี ได้ยินเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะโอเค จะอัดอีกนานหรือเปล่าก็สักยี่สิบนาทีเลยหรือเปล่าดีนี่แหละ เอาออกซะงั้น นี่ น่าจะเป็นผู้เล่นผู้เล่นใหม่ รู้จักของแล้วนั่นชัดเลยผู้เล่นใหม่ กดครับ พิมพ์กด เยี่ยม มา คราวนี้ ชิโฮปะทะลาฟ เพลงโคตรไพเราะ โอ้ย ลงมาก็ไม่สวยเลย เออใช่ เอากุญแจโซโล่ไป มา เอาปล่อยผี โอ้ยเก็บ อืม รอบที่สอง เดี๋ยวเก็บของก่อน เอา ของ ปล่อยผี อืมตานี้ไม่น่าจะเกตได้ อืมจึ๊บปะจึ๊บปะจึ๊บปะจึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีเดนลาสแล้วกัน ปล่อยผีซ้ำอีก นี่ถ้ากระโดดหมุนตีลังกา โอ้ยโอ้ย แพ้ซะงั้น โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่ชนนี่เข้า อย่างน้อยก็ผ่านภารกิจ
ต้องให้รออีกนานไหมเนี่ย
รออีกนานอะไรก็ตัวอีกชนเฮ้ย โอ้ได้เข็มกลัดนักวิ่งด้วย กล่องสยองขวัญอีก เดี๋ยวจบเดี๋ยวไปเปิดกล่องสยองขวัญโชว์ดิรองเท้าเทพนิยายด้วย หนึ่งวันเอามาทำไมหนึ่งวัน มาผ่านไอ
สู้เขาเหล่าขาโจ
ขนาดรองเท้าเทพนิยายจังให้ มาเราจะมาลุ้นดูว่าไอ้กล่องอันนี้คือเราจะได้อะไร มา อี พี point แล้วก็ ผ้าพันคอสีเหลืองเอามาทำไม ช่างมัน มาเราจะมาเปิดอันนี้โชว์กันแค่สองกล่องยังเปิดโชว์ ห้าร้อยแคป เมื่อกี้ไม่ได้ตดนะแม่ง อันนี้เป็นรหัสที่สองผมชื่อคุณโซฟิลหนึ่งแอดมาได้นะ ดูดิชุดแม่งกว่าจะทำได้โคตรลำบากก็อยากเขียน มีชุดฮีโร่อะไรพวกนี้แต่ผมไม่ใส่ขี้เกียจ มันมันไม่เท่อะ ว่างั้นอะ ต่อไปกิจกรรมมายังไง อีกกี่โมง เก้าโมงเลย ไอ้รองเท้าเทพนิยายจะใส่ดีมั้ยไม่ไม่ไม่ดีกว่า เล่นอะไรดีวะ แม่งกิจกรรมมัน บอสสี่คน อืม อืมเล่นดีไหมวะ อ๋อผ่านเฮ้ยมามาเปิดอันนี้อีกที ผ่านเสร็จอยู่ๆก็ผ่านเฉย หนึ่งสองสองสี่เฮ้ย กระต่ายไข่ไข่ลาน What the man อะไรคือกระต่ายไข่ลาน อะไรวะเนี่ยไม่ใส่ เอาชุดอะไรดีโอ้แม่งน่ารักกู ใส่ชุดนี้แหละน่ารักดี น่ารักตรงไหนวะแม่งโคตรสยองขวัญ เอ่อเอารองเท้าของผู้ปกป้องฮีโร่เนี่ย มือนี่ผมแต่งงานแล้วนะลืมบอกอีกอย่าง ให้เอานี้ดีกว่าแหวนแต่งงาน จะได้ดูเดี๋ยวตอนเขามาดู นี่ผมได้อันนี้ด้วยเดี๋ยวผมใส่อันนี้ดีกว่าน่ารักกว่า โอเคประมาณนี้ เออมันมาแข่ง easy ไม่ต้องผมมีหินเอา เอา ไม่มีห้องเล่น อ๋อไอ้เล่นไม่ได้วะ โอ้อะไรวะ เออ ลืมบอกไป ไอ้ด็อกเตอร์ฮิลผมติดด่านนี้นะพูดยาก ไอ้สกีหิมะเนี่ย เอาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย บอกเลยว่ายากจริง ด่านอื่นนี่โคตร easy ไปเลยอะไอ้สกีมรณะเนี่ย หรือว่าควบคุมผมไม่ดีวะ เนี่ยผมเล่นแบบเนี้ย มันไม่ผ่านสักทีอะ มาดูกันว่าเอ้าเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ฉันบอก
ปั๊บปั๊บปั๊บเกิดเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคครับ โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคครับเอาใหม่ บอกเลยว่าด่านนี้โคตรยากจริงๆนะ ดูดิแม่งขนาดแม่งเมื่อกี้เหมือนจะเล่นดียังเกิด ถึงเกิดเรื่อง อืม ผมจะเล่นแบบ เออ นะมันโคตรยากยอม มันไม่มีด่านเล่นอะไรเลยเหรอ ด่านอันนี้ผมก็เล่นไม่ได้ จะเข้าจัง กิวก็ไม่มี ลงหม้อล่าง มันมีพวกนี้มันมีเป็นสายลงหม้อ อะไรอะไรคือไล่หนึ่งไล่หนึ่งดีไล่หนึ่ง
เฮ้ยว่าไงพวก
อืมเมื่อไหร่คนจะมา
ข้าซุนหงอคงรายงานตัวฮะ
อืม มาเราจะมาเล่นบอสที่แข็งแกร่งกัน ความจริงอยากเล่นโหมดไอ้ ที่แบบเจอบอสเลยจะได้ไวๆหน่อยแต่ช่างมัน เมื่อไหร่คนจะครบ อืมเฮ้ยชุดนี้แม่งได้เต็มชุดเลย เฮ้ยผีน่ารัก อืมเดี๋ยวน่าจะเล่นมากิวะ โอ้โห เคลียร์มัด masterpiece เอ้ยเดี๋ยวไอ้ไก่มันได้ masterpiece ได้ไงวะ เช็ดเช่ master เคลียร์หมดเลยได้เคลียร์ master ดิ อันนี้ก็ได้เคลียร์ master โอ้โหอันดับที่พันสามร้อยเจ็ดสิบหก เช็ดเป็ด น่าจะเป็นผู้เล่นเก่า โอ้ผีน่ารัก เมื่อไหร่จะกดกันครับ ผมนี่อิโมชันหล่อเลย
너도 만나서 반가워. 놀랐잖아.
ข้าซุนหงอคงรายงานตัวฮะ
โอ้โหมันเปลี่ยนชุด
โอ้ยขำจริงๆเลย
มาเราจะเล่นบอดี้แข็งแกร่งกันแม่งกว่าจะครบรอบไปกี่ปีแล้วเนี่ย โอ้ย กว่าจะได้เล่นรอนานจัง ต่อไปรีวิวตัวอะไรดีกว่าส่วนของคงนี้ไหม เดี๋ยวหลังเดี๋ยวผมเล่นด่านนี้เดี๋ยวผมก็จะไปอันนี้ผมก็แค่มารีวิวชิโฮเฉยๆนะ เพราะว่าสเตตัสชิโฮมันก็ตีแหละเอ้ยเอาเจอบอสเลยนี่ว่ะ มาตีบอส เอาเดี๋ยวผมรอเกตผมหมดก่อน โอ้ยเกตนานว่ะลืม เดี๋ยวเพราะว่าผมเกตแล้วผมจะชอบเดินตก เหมือนโชกาอะไร เอาแล้วผมจะเกตเพื่อ ช่างแม่งเกตไหนๆก็ เกตไปแล้ว เออ แม่งเอ้ย บอกไม่บอกแล้วว่าผมไม่น่าเกลียดเลย ชิปเลย โอ้ยแม่งเอ้ย เมื่อกี้มือลื่น ตกเฉย โอ้แม่งผ่านกันห้าคน ได้ได้รับไอเทมเข็มขัดนักวิ่ง เหรียญสยองขวัญด้วย แม่งโหดจริง ได้ เอฟ เอส ว่ะ โอ้มาจะได้การ์ดเลย หนึ่งกับสามช่างมัน การ์ดผมก็ไม่ได้รวบรวม เอาอีกรอบเลยก่อน มันมันมัน เจียโฮก็ อืมก็น่ารักนะ ไม่ไม่เหมือนเหมือนมาเล่นโชว์เฉยๆแต่ใช้ตัวชิโฮเลย ช่าง หืม เอา ถูกเตะเฉย จะพิมพ์อยู่มันมันเป็นอะไรเนี่ยกูจะเล่น ใครเจ๋งเชิญห้องนี้เลย โอ้ชิโฮแบบ อีโรติก ไม่แต่แต่งงานเลยเว้ย ช่างเถอะมัน ไอพวกนี้มันเป็นอะไรวะมันมีสายเก็บตังค์เก็บเวลอะไรพวกนี้ ต้องพิมพ์ยอมไม่ยอมอะไรเงี้ยอยากเล่นแบบปกติ กิจกรรมก็ไม่เปิดอีกโอ้ยแต่จะรีวิวด่านอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะหาด่านเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกัน นี่ด่านนี้แหละมาชิโฮ มาดูกันว่าผมจะฉลาดแค่ไหน ด่านนี้เป็นด่านฝึกความฉลาด อันนี้ผมเก่งวิชา คณิต มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม เดี๋ยวเล่นตานี้จบเดี๋ยวหยุดคลิปก่อนดีกว่า มาวิชาคณิตศาสตร์แต่ว่าอันนี้มันแข่งจัดอันดับเปล่าวะให้แบบ ให้เหยียบแท่นแล้วบูชายัน ไม่รู้อะแต่ ช่างมัน โอ้ยโดนชน เจ็ดบวกสี่เจ็ดโอ้ไอ้สามบวกสี่เจ็ดแม่งโคตรง่าย โคตรง่าย อ๋อเฮ้ยชิบหายเราต้องรีบไปเหยียบ ทันเว้ย ฮะ หลอกเลย ด่านนี้มันต้องแย่งกันนี่ว่า สิบสี่โอ้ง่ายแต่ใครจะถึงก่อนนี่แหละปัญหา มาเฮ้ยอันดับสองเว้ย มาทัน นี่อ่ะ ความไวผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ เว้ย อืม เท่ากับ ร้อยสาม จะทันไหมเนี่ยโอ้ย โอ้โห ที่เหยียบมาน้อยจัง เออไม่ทันเออ ได้ที่เจ็ดเลย แม่งเอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะเชียร์ใครดี โอ้อันนี้ง่ายๆ ไปเชียร์คนนั้นนาย นี่ฮะ โอ้แม่งเกมนี้ถ้ามันไม่มีการเหยียบนี่ มีโอ้โหเหลือสามคนละผมเชียร์ไอ้ไอ้นี่ดีกว่า ตึ๊ดไปเลย โอ้ ห้าสิบห้าสิบเก้าโคตรง่าย
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
บางคนก็กดเครื่องคิดเลข เราเล่นไปด้วยแต่ผมไม่จำเป็น เพราะคนไม่จำเป็น เลยต้องกินผัดไทยเฮ้ยไอ้นี่แหละได้เห็นไหมผมเชียร์ถูก เอา กล้าหาญมากที่เจ้าเข้ามาตอบปัญหาของข้า ข้าบอกหรือยัง ว่าข้าจะข้าเจ้าต้องตอบคำถามให้ถูกทุกข้อ งานนี้สมองของเจ้าคงต้องทำงานหนักจนถึงที่สุดมาเมื่อกี้ผมพลาดตัวด้านล่างที่มันขึ้นมา อ๋ออันนี้เป็นแบบสไลด์ เหลือสี่เหลือสามเอา โอเคมาดูว่ากันจะได้อะไร ยกเว้นที่หนึ่งเยี่ยมวู้ฮู้สะใจ
เหงาจังเลยยืนอยู่คนเดียวเมื่อไหร่จะมีคนมาคลายเหงาสักที
พิมพ์เลยห้าห้า แต่กี้หีบวันนี้ได้ โอ้โหขอบคุณเพราะหลายได้อันดับเจ็ดด้วย จ้างแม่ง โอ้ได้สองดาว เดี๋ยวผมน่าจะถึงเวลาจบคลิปอะ เดี๋ยวก่อนจบคลิป เหรียญสยองขวัญออกมาทำไมวะ เลิกจะต่อดีกว่า เดี๋ยวหยุดก่อนดีกว่า เอาละครับ ชอบกดไลค์ใช่กด subscribe ถ้าอยากดูต่อก็อืม เอาละลาไปลากันไปด้วยสาวดุนชิโฮ อันภาพสวยๆเดี๋ยว emotion เดี๋ยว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 ใจเย็น ไม่เอา เอาท่าสวยๆหน่อยนี่ เอา ไงหยุดอ่ะขอบคุณที่เออนี่ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย Goodbye.